หยุด ยันต์ห้าสายฟ้า อึก นี่น่ะเหรอวิญญาณเลือด ตอนนี้เรามี55แต้มแล้ว ใช่แล้ว เป็นเพราะทักษะการจับของพี่หลินเลยทำให้เราจับวิญญาณเลือดได้ง่ายมากขนาดนี้ ทำไมมันดูคุ้นๆนะ ด้วยกลยุทธ์การปิดล้อมทำให้เราจับวิญญาณเลือดจำนวนมากได้อย่างง่ายดาย แต่ถ้าหากว่าอยากเป็นอันดับหนึ่ง เราต้องพยายามให้มากกว่านี้ ถ้าหากพ่ายแพ้ไม่ว่าจะจับวิญญาณเลือดได้มากแค่ไหน สุดท้ายก็เหมือนกับเรายกไปให้คนอื่นอยู่ดี เราควรแยกกันทำตามแผนเดิมใช่หรือเปล่า แบบนั้นมันจะไม่อันตรายอย่างนั้นเหรอ แม้ว่าในป่านามสัญญาณโทรศัพท์จะถูกปิดกั้น แต่ลั่วเอ๋อจะช่วยฉันสื่อสารกับพวกเธอ และฉันสามารถกลับมาได้ตลอดเวลา ฉันว่าพี่หลินไม่น่าเป็น ห่วงอะไรหรอก พวกเราควรจะเป็นห่วงตัวเองกันมากกว่า ดูเหมือนว่าพวกมันแยกกันแล้ว เฟิงตูมันอยู่ที่ไหน ฉันได้ยินเสียงว่ามีคนแยกไปทางตะวันตก นั่นน่าจะเป็นจักรพรรดิเฟิงตู นี่คงไม่ใช่กับดักนะ เรามาที่นี่ตั้งใจจะมาจัดการกับมันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะยังไง ฉันก็จะทุ่มสุดตัวเพื่อสู้กับมันแน่นอน ฉันพอจะเดาแผนของมันออกแล้ว มันชอบเล่นแผนลอบโจมตี เราควรจะวางแผนโต้กลับด้วยเช่นเดียวกัน ฉันเชื่อเธอได้หรือเปล่า ถึงแม้ว่าความแข็งแกร่งของฉันจะสู้จักรพรรดิเฟิงตูไม่ได้ แต่คนอื่นๆในทีมจีนไม่ใช่คู่มือของฉันเลยแม้แต่นิดเดียว งั้นก็ดี ขอแค่ฆ่าไอ้เวรจักรพรรดิเฟิงตูได้ภารกิจครั้งนี้ของเรา งั้นก็ดี ขอแค่ฆ่าไอ้เวรจักรพรรดิเฟิงตูได้ภารกิจครั้งนี้ของเราก็เสร็จสิ้น เราได้อีก50แต้มแล้ว พี่หลิน พี่ลู่เอ๋อสุดยอดไปเลย เฮ้ยหลินหยู เกิดอะไรขึ้น พวกอเมริกาแข็งแกร่งกว่าที่เราคิดเอาไว้มาก คารอนที่เป็นผู้ควบคุมผีระดับ7แข็งแกร่งมากๆ แม้กระทั่งฉันเองก็รับมือไม่ไหว เป็นอะไรหรือเปล่า พวกมันกำลังจะตามฉันมาทันแล้วรีบไปกันเถอะ ตกลง คุณคงจะบาดเจ็บมากแน่ๆ ให้เธอช่วยรักษาคุณก่อนเถอะ ฮะ ทำอะไรของเธอกันละเนี่ย <laughs> พวกเรารู้แผนของเธอแต่แรกแล้ว คิดว่าจะหลอกเราได้หรือยังไงกัน เป็นไปไม่ได้ นี่เธอมองเห็นความสามารถของฉันได้ยังไงกัน ฮึ ไม่ว่าเธอจะแสดงเก่งมากแค่ไหน เราก็ไม่เชื่อหรอกนะ จักรพรรดิเฟิงตู่ตัวจริงไม่มีทางเป็นแบบนี้หรอก ยิ่งไปกว่านั้นนะ เธอพลาดข้อมูลสำคัญไปนะ พี่หลินจะจำผีที่ทำสัญญาด้วยไม่ได้ได้ยังไง ฮะ เธอเป็นผีดุร้ายและยังเป็นผีใต้บังคับบัญชาสัญญาของจักรพรรดิเฟิงตู่ด้วย เขาทำสัญญากับผีกี่ตัวกันแน่เนี่ย ฉันจะบอกความลับให้ศัตรูรู้ได้ยังไงกัน แต่เรื่องที่ฉันบอกได้คือฉันและติงเหลียงอ่อนแอที่สุดในบรรดาผีที่ทำสัญญากับนายท่านแล้ว ผีดุร้ายสองตัวอ่อนแอที่สุดงั้นเหรอ เขาที่เป็นแค่ผู้ควบคุมผีระดับห้า ทำไมถึงได้ทำสัญญากับผีมากมายแถมยังเป็นผีที่แข็งแกร่งมากอีกด้วย จักรพรรดิเฟิงตู่ เขาเป็นสัตว์ประหลาดชัดๆเลย ถ้าปล่อยให้เขาแข็งแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆ ประเทศของเราจะไม่สามารถต่อต้านประเทศจีนได้เลย คารอน คุณต้องฆ่ามันให้ได้นะ หืม เถาวัลย์เลือดรัด ในที่สุดก็มาแล้วงั้นเหรอ จักรพรรดิเฟิงตู่ ฉันยอมรับในความกล้าหาญของแกเลยจริงๆว่ะ แต่แกรู้ว่าเราจะตามหาแก แต่แกก็ยังกล้าแยกตัวออกมาคนเดียวอีก เคยได้ยินคำพูดที่ว่านักล่ามักจะชอบทำตัวเป็นเหยื่อหรือเปล่าล่ะ อย่าทำตัวหยิ่งผยองไปหน่อยนักเลย นี่คือโทษที่แกได้รับจากการดูถูกสหรัฐอเมริกา แค่เธอคนเดียวมันไม่พอหรอก หลีกไป แข็งแกร่งมาก ฉันบอกแล้วว่าอย่าได้ประมาทศัตรู ไปประจำตำแหน่งของตัวเองซะ ชาร์คใช้พลังของผีทะเลทรายและ ชาร์คใช้พลังของผีทะเลและผู้หญิงมีพลังของเถาวัลย์เลือดที่เก่งในการจับ นี่คือรูปแบบ ซับสามดาเมจหนึ่ง เพราะงั้นคนที่ฉันต้องสู้ด้วยคือคารอน ผู้ควบคุมผีระดับเจ็ดแห่งตระกูลคัลแลน มาสู้กันให้ตายไปข้างนึง ฉันก็อยากจะรู้ว่าตัวเองกับผู้ควบคุมผีระดับเจ็ดของตระกูลคัลแลนใครเก่งกว่ากันกันแน่